เรื่องของชั้นเมนูแรกเป็นอาหารที่ลือชื่อของอิตาเลียนนะครับไม่มีใครไม่รู้จักลาซานญ่าความสำคัญเลยต้องอยู่ที่ตัวแป้งที่เราเอามาใช้ทำลาซานญ่าแผ่นแป้งพาสต้าวันนี้ที่ใช้นะครับทำจากแป้งสาลีดูรัมที่มีคุณภาพดีและนอกจากนั้นสูตรนี้เขายังมีไข่ด้วยนะครับผมใช้ทั้งหมดหกแผ่นปกติบางสูตรเขาเอาเส้นลาซานญ่าไปอบพร้อมกับเนื้อนะครับและน้ำที่ผมเอาไปต้มเนี่ยนะฮะผมใส่เกลือลงไปด้วยเพราะอยากจะให้แป้งของเรามีรสชาตินิดหนึ่งใส่ไปเยอะๆเลยนะครับผมใช้เวลาประมาณหกนาทีนะครับอีกสองส่วนนะฮะเราจะมีส่วนที่เป็นซอสเนื้อโดยทั่วไปเขาจะใช้เนื้อวัวนะครับแต่ผมทำเป็นเนื้อไก่แล้วกันบางคนชอบเป็นเนื้อหมูก็ได้เหมือนกันนะครับเอาละครับสำหรับตัวซอสเนื้อเนี่ยก่อนอื่นเราต้องมาผัดผักให้หอมก่อนซึ่งผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยดีต่อคนที่รักสุขภาพนะครับใช้หนึ่งช้อนโต๊ะครับนอกจากนั้นนะครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขายังช่วยชูกลิ่นและก็รสชาติของอาหารให้อร่อยด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีสารธรรมชาติ oryzanol ที่ช่วยต่อต้านนะครับอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามิน อี ถึงหกเท่าเลยครับท่านผู้ชมนะครับเราก็ warm น้ำมันของเราเนี่ยให้ร้อนแล้วผมก็จะมีแครอทหกสิบกรัมนะครับอันนี้เป็น celery ครับท่านผู้ชมใช้ประมาณยี่สิบกรัมนะครับแล้วก็จะมีหอมใหญ่หั่นเป็นเต๋าทุกอันเลยนะครับหอมใหญ่เนี่ยเราใช้หกสิบกรัมใส่ทุกอย่างลงไปผัดครับแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะครับสับก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีตัวที่บดกระเทียมก็ใช้ที่บดกระเทียมช่วยนะครับเส้นพาสต้าก็ได้ที่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเรายกออกล้างด้วยน้ำเย็นครับ สำหรับตัวมะเขือเทศนะครับผมใช้ทั้งหมดประมาณสามร้อยกรัมนะครับเรามะเขือเทศไปบดเลยนะครับบางทีเนี่ยมะเขือเทศเวลาที่มาเนี่ยรสชาติแบบว่าไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะครับผมใช้น้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยชูรสขึ้นมานะครับอันเนี้ยทำจากวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับจึงทำให้เราปลอดภัยและมั่นใจว่าสะอาดจริงๆครับเอาละครับผมใช้ประมาณสองช้อนชานะครับแต่งรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยได้นะครับที่เหลือผมก็เอาไปบดเลย เรียบร้อยครับเรามาดูหอมกับผักของเรานะครับผมก็จะใส่มะเขือเทศเข้มข้นนะครับอันนี้เป็นมะเขือเทศเข้มข้นคุณภาพดีเลยนะครับผมใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ ผัดให้เข้ากันใส่เกลือนะครับในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะใส่เนื้อแล้วนะครับเป็นเนื้อไก่ก็รวนไก่นะครับเสร็จแล้วนะฮะพอไก่เริ่มสุกนะครับเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยปรุงรสเพิ่มอีกนิดหนึ่งเกลือ พริกไทยนะครับแล้วผมใส่ bay leaf ลงไปด้วยนะครับเป็นใบกระวานอันนี้เป็นแบบแห้งนะครับถ้าเบื่อใบเล็กมากก็สองใบก็ได้นะครับเอาละและอันนี้ก็เป็นออริกาโน่นะครับเป็นแบบแห้งครับใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะครับประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก็ได้เราใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมมาเป็นส่วนซอสขาวนะครับซอสขาวเขาก็เรียกว่า béchamel sauce นะครับมีเนยมีแป้งนะฮะในที่นี้ผมใช้สามสิบกรัมเท่ากันเลยนะครับแล้วก็นมอีกประมาณสองร้อยแปดสิบกรัม warm เตาให้ร้อนพอร้อนแล้วเราก็ใส่เนยลงไป เนยละลายแล้วนะครับใส่แป้งลงไปตีให้แป้งสุก พอฟองขึ้นแล้ว ใส่นมลงไป ระหว่างที่เขายังไม่ข้นนะครับใส่เกลือครับ ใส่พริกไทยตัวหนึ่งที่ชูกลิ่นได้ดีเลยนั่นก็คือลูกจันทร์ป่น ground nutmeg เลือกที่คุณภาพดีๆอันนี้เขาป่นมาให้แล้วใส่ลงไปตัดรสนิดหนึ่งอย่าเยอะเกินไปนะครับคนให้เข้ากันเอาให้เหนียวเลยทีเดียวเพราะถ้าเกิดไม่เหนียวแล้วจะทำงานยากนะครับ เอาละปิดไฟพอแล้วนะครับถ่ายมาใส่อีกภาชนะหนึ่งนะครับเพราะว่าหม้อที่ผมใช้เนี่ยเป็นหม้อก้นหนานะครับความร้อนเขาจะอยู่ตลอดเวลาเราต้องถ่ายมาไม่งั้นด้านล่างจะไหม้ได้นะครับเอาแล้วล่ะตัวซอสเนื้อเนี่ยพอมันแห้งๆอย่างนี้ผมมีพาสเล่สับไว้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็สาดลงไปเลยใบกวานนี่คือคือเราใส่เข้าไปแค่เขาให้กลิ่นหอมนะฮะสุดท้ายแล้วเราไม่ใช้นะครับ ซอสของผมเรียบร้อยแล้วปิดไฟแล้วดีกว่าเมื่อกี้นะฮะ ตัดไว้แล้วแผ่นพาสต้าผมตัดเป็นครึ่งชีสที่เราใช้ในทำลาซานญ่าก็มีหนืดๆสักตัวหนึ่งมีเค็มๆสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้หนืดๆก็มอสซาเรลล่าชีสนะครับเราขูดเป็นฝอยใหญ่ๆก็ได้นะครับ เราก็เตรียมไว้ให้พร้อมนะครับแล้วเราก็จะมีชีสอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือพาร์มาซานนะครับพาร์มาซานผมจะใช้ที่ขูดที่เป็นลักษณะเล็กหน่อยนะฮะขูดออกมาเป็นเส้น เรียบร้อยแล้วครับผมทาเนยลงบนถาดนิดนึงนะฮะระวางเป็น layer อย่างนี้ครับ ก่อนอื่นนี่ซอสขาวครับ ทาให้ทั่วนะฮะ ใส่ซอสไก่ครับ เดี๋ยวพยายามจะจบชั้นหนึ่งให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ชีสทั้งสองอย่างลงไปเอาละแล้วก็พาร์มาซานเค็มๆนะฮะ เพิ่มกลิ่นหอมนิดนึงด้วยดีกว่าเป็นโหระพาแบบอิตาเลียนนะฮะ ใบเล็กใบใหญ่ใบน้อยก็วางไปนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ซ้อนเลยด้วยเจ้าตัวลาซานญ่าชีสเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำ layer ที่สองต่อเลยครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับห้าชั้นหกชั้นอ่าแล้วล่ะครับผมตั้งเตาอบเวลาที่สองร้อยองศานะครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปอบจนหน้าเขาเกรียมสวยนะครับแล้วก็ชีส melt ก็พอแล้วครับ น่าจะประมาณ ห้าถึงหก นาทีครับ เอาละครับท่านผู้ชม ที่เหลือเราก็ตักเข้าจานอย่างสวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับอันนี้ก็เป็นเมนูเรื่องของชั้นเมนูแรกเดี๋ยวในช่วงหน้ามีเมนูขนมอร่อยอร่อยและก็ง่ายๆด้วยครับ